ยุบก้าวไกลแล้วจ้า ช่วยกันตั้งชื่อใหม่ให้มันหน่อยหน่อยหน่อยสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงที่น่ารักทุกท่าน ระหว่างที่พวกเรานับวันรอฉลองการยุบพรรคก้าวไกล ไม่รู้พรรคมันกับสิวคิงอะไรจะยุบก่อนกัน คิงก็เลยอยากให้พวกเรามีความพร้อมซ้อมดีใจกันไว้หน่อยนะจ๊ะเพราะหากยุบพรรคมันจริงๆแล้ว เราจะได้ไม่เกิดอาการดีใจจนควบคุมตัวเองไม้อยู่ เดี๋ยวจะเผลอไปเลี้ยงเครื่องดื่มมึนเมาเพื่อนฝูง และแขกโต๊ะอื่นๆ จนตื่นมางงๆ และจะได้ไม่ไปเผลอแจกเงินน้องๆเด็กเอ็นจนหมดตัว
แล้วมาทอดไข่แดกอยู่ในครัวก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้ง
แม่จริงๆเลยเชียว เอาเป็นว่าดีใจฉลองชัยในบ้านใครบ้านมันนะจ๊ะ ดีที่สุดจ้าพี่น้อง แล้ววิดีโอคอลผ่านไลน์ฉลองกันก็ได้ หรือใครถนัด work from home ก็ฉลอง from home กับเพื่อนๆ ผ่าน Google Meeting ผ่าน Zoom ก็ได้นะจ๊ะ วันนี้คิงอยากจะชวนพวกเราช่วยไอ้พรรคถูกยุบมันหน่อย เพราะป่านนี้มันยังไม่ได้เตรียมพรรคสำรองไว้เลย แม่จริงๆเลยเชียวทำเป็นมั่นอกมั่นใจไม่ยอมตั้งพรรคใหม่ไว้รอเพื่อหลอกให้สาวกตายใจว่า
กูรอดแน่
แถมยังขู่สสในพรรคที่คิดจะย้ายขั้วไปอยู่ฝั่งรัฐบาลด้วย ประมาณว่ามึงไปสิ มึงไปนะ ดับแน่ กูจะส่งคนใหม่แข่งกับมึงเองเองเองแม่บักหาจิกไส้เอาละเอาละมาช่วยกันตั้งชื่อใหม่ให้มันกันดีกว่า คิงมีตัวเลือกมาให้นะ แต่ถ้าเป็นมิตรรักของคิงคนไหน มีไอเดียบรรเจิดเลิศแมนแตนก็เสนอชื่อกันเข้ามาเลย แล้วใครที่ถูกใจชื่อไหน ก็ช่วยกดไลค์ชื่อนั้นนะจ๊ะ คิงจะรวบรวมนำมาเสนอกันอีกทีเผลอๆเสร็จทันก่อนที่มันถูกยุบแน่นอนนอนนอนจ้าพี่น้อง ชื่อแรกเลย ชื่อว่าพรรคอับปีใหม่ ชื่อน่ารักจริงๆเลยเชียว มีที่มาจากใครไม่ต้องสาวความ เพราะพรรคนี้มันเป็นแหล่งรวมพลคนอับปีทั้งนั้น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 ชื่อที่สองจ้าพรรคใหม่จะโดนแบนไหมเนี่ย อันนี้มาจากสาวกที่ชอบบอกว่าจะตั้งชื่อใหม่ชื่อเฮียอะไรก็ได้ ก็เลยให้มันชื่อพรรคเฮียใหม่ไปเลยเลยเลย ชื่อที่3นะจ๊ะพรรคก้าวล่วงใหม่ ให้มีการคงชื่อเดิมไว้คำหนึ่งคำว่าล่วง จากการที่มันชอบล่วงเกินลบหลู่ดูหมิ่นเบื้องสูงคำว่าใหม่ก็มาจากพรรคเดิมของมันอนาคตใหม่ กลายเป็นอนาคตหมด ชื่อที่4พรรคก้าวง่อย เพราะสิ่งที่พวกมันปลูกฝังให้คนรุ่นใหม่ล้วนแต่เป็นการทำให้คนงอมืองอตีน เอาแต่เรียกร้องหาสิทธิ เรียกร้องหาสวัสดิการดีๆ โดยที่แม่งไม่ต้องทำมาหาหรือทำมาหาแดกแบบผิดกฎหมายไม่ยอมรับความผิดตามกฎหมาย ภาษีก็ไม่อยากจ่ายเหมือนคนในพรรคมันหนี้สินก็ไม่อยากจ่ายเหมือนไอ้ว่าวว่าวว่าวแต่เรียกร้องจะหาแต่สิ่งที่ดีๆเข้าตัว แม่ปะโถ ชื่อที่ 5 พรรคกากกาม
ประธานโทษกกต.จะให้จดชื่อนี้เหรอวะ
ให้ดิกกต.อย่ามาละเมิดสิทธิเสรีภาพทางการเมืองของพวกกูนะไหนไหนคนไหนคนในพรรคก็คุณภาพกากสัสๆแล้วและชอบล่วงละเมิดกันเองอยู่แล้วชอบละเมิดลูกเมียชาวบ้านละเมิดศีลธรรมสนับสนุนหนังเอวีเสรีกะหรี่เสเพชื่อนี้แหละกากกามเหมาะสมที่สุดเอาละนะชื่อที่5แล้วชื่อนี้แหละโหวตกันเข้ามาได้พอและ5ชื่อก่อนโหวตกันเข้ามาได้นะจ๊ะแต่คิงก็เชื่อว่าจะมีไอเดียดีๆจากเพื่อนๆเสนอมาด้วยเดี๋ยวคิงจะพิมพ์ชื่อ5พรรคไว้ในคอมเมนต์ใครชอบชื่อไหนกดไลค์ชื่อนั้นกันได้เลยจะได้เห็นไปพร้อมกันจากจำนวนยอดไลค์ไม่ต้องสไลด์หน้าจอนับกันแล้วเรามารอชื่อพรรคใหม่หลังที่มันโดนยุบกันนะจ๊ะเจ้านายเอ๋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 ยกดไลค์กดแชร์ให้คิงกันด้วยนะจ๊ะ